สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่ากะเข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง พอดีมื้อวานนี่ก็ไปสวนทุเรียนของไอ้แผน อ่าไอ้น้อยเนาะหมู่ผมนี่แหละครับผม โอ้เราปลูกแบบธรรมชาติอีหลีพี่น้องสายยางเราก็ลากหดไป เอาใบไม้ใบอะไรกบเงาไว้โอ้งามๆของเราก็ได้สี่ปีถือว่าใช้ได้ครับ ในระดับการปลูกที่แบบปลูกแบบบ้านๆนะครับบ่ได้ เราสิเน้นอ่าอินทรีย์ แล้วก็ปลูกแบบบ้านๆเกษตรผสมผสานเนาะครับ ก็ คักอยู่ครับไปเบิ่งของเราก็ได้ มาเฮามาอวยเรื่องของเฮาดีกว่าพี่น้องผมสิมาเว้าเรื่องใบติดครับพี่น้อง โรคใบติดนี่มันเกิดจากหยังพะนะ มีพี่น้องครับผู้หนึ่งเพิ่นถามมาเนาะ แล้วก็อยากให้ผมนี่เว้าเรื่องโรคใบติดให้ฟัง โรคใบติดก็คือมันเป็นราชนิดหนึ่งครับพี่น้องมันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง เพิ่นนี่มัก อ่า สาเหตุสาเหตุที่เกิดจากการที่คือทุเรียนเฮานี่ใบมันหนาเกินไปหลายเกินไปนะครับใบมันเป็นพุ่มหลายเกินไปเฮาบ่ตัดแต่งแสงแดดเข้าบ่ถึงอะนะ ส่วนมากโรคใบติดนี่สิเกิดขึ้นช่วง ช่วงหน้าฝนเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าฝนนี่สิเกิดสิเกิดง่ายโรคใบติดนี่ อ่าถ้าเฮาสังเกตง่ายๆเลยโรคใบติดเฮาเบิ่งใบเพิ่นนะครับใบมันจะเป็นจุดเล็กๆแล้วเป็นน้ำซึมๆใสๆออกมาในใบครับ นั่นล่ะครับนั่นคือเริ่มอาการเริ่มแรกเพิ่นเลยครับอันนั้น ต่อมาก็จะเป็นลักษณะใบจะเหมือนน้ำร้อนลวกเออถ้าผู้ใดอยากรู้จักว่าโรคใบอาการน้ำร้อนลวกเป็นจังไดคือพี่น้องก็ต้มน้ำร้อนแล้วเทหาดใบไม้เบิ่ง แล้วก็จักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าจัก ครึ่งชั่วโมงเข้าไปเบิ่งนั่นอาการแบบนั้นคือโรคใบติดครับ โรคใบติดนี่ วิธีวิธีการ ป้องกันก็บ่ได้ยากเราก็พ่นพวกกันลงกันราไปพวกไตโคโดมาพวกยากันรานี่ครับพ่นกันกันไว้ครับพี่น้อง การแพร่กระจายไวเด้อครับพี่น้องแต่ว่าโรคใบติดนี่บ่เฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้ทุเรียนตายเด้ ไม่ทำให้ต้นทุเรียนยืนต้นตายแต่ว่า มันเฮ็ดให้ทุเรียนนี่ตายเป็นกิ่งๆหมายถึงกาใหญ่มันก็ตายเด้ครับพี่น้อง มันอาจจะตายกิ่งหนึ่งสองกิ่งซะนะครับพี่น้องแต่บ่ตายหมดต้นนะนะ พาพาหนะที่นำที่นำมันโรคตัวนี้ไปได้อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้นั่นพี่น้องไอ้ มด นี่แหละมดตัวพาหะตัวหนึ่งครับพี่น้องก็เบิ่งระมัดระวังไว้ครับพี่น้อง แต่ถามว่า โรคนี้ร้ายแรงบ่ ถามว่าโรคนี้ร้ายแรงไหมโรคใบติดนี่ก็บ่ร้ายแรงครับพี่น้องพี่น้องแต่ว่าก็บ่อยากให้เป็นแล้วไผก็ได้เนาะ มิฉะนั้นพี่น้องผู้ใดมีอาการใบเป็นจุดน้ำใสๆนั่นแหละครับ เห็นปั๊บก็พ่นอ่ากันราเลยใส่เลยครับพี่น้องเป็นพวกยา สารเคมีบางตัวก็ ถ้าพี่น้องผู้ใดเห็นแบบใบเป็นจุดๆจ้ำๆใสๆนะครับพี่น้องเป็นน้ำใสๆน่ะพ่นเลยครับอาการเริ่มแรกครับ แต่บางคนก็เห็นโดนแล้วเห็นแบบโดนๆจะเห็นก็อาจจะเป็นใบใหม่ใบลวกแล้วนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็พ่นได้เลยครับป้องกันไว้ดีที่สุดครับพี่น้อง อาการของโรคอัน ใบใบติดก็มีแค่นั้นแหละครับพี่น้องผมก็เบิ่งตามสวนผมเคยเป็นครับพี่น้องต้นต้นนาที่พี่น้องเห็นนี่ ต้นที่ผมถ่ายรูปอยู่นี่ถ่ายวิดีโออยู่นี่ต้นนี้เคยเป็นครับ ผมมาแก้แบบผมว่าครับผมเอาไตโกโดมามาพ่น สองเทื่อมั้งครับแล้วก็เซาครับพี่น้องหลังจากนั้นผมก็พ่นไตโกโดมามาตลอดมันก็บ่เป็นอีกครับ ระยะโรคพวกนี้มันสิเป็นช่วงไหนฮู้บ่ช่วงหน้าฝนพี่น้อง ระมัดระวังที่สุดครับช่วงหน้าฝนนี่ราทุกประเภทล่ะหน้าฝนละมาโลดไวคักพี่น้อง เอาครับพี่น้องคลิปนี้สั้นๆครับ ฮัก แพงแบ่งปันครับผม